สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดโปงรากเหง้าของนิเวศวิกฤตในสังคมไทยผ่านหนังสือที่ถือว่าเป็นตำนานแห่งวิวาทะทางปัญญา นิเวศวิกฤตความรู้กับวิวาทะ หนังสือนิเวศวิกฤตความรู้กับวิวาทะเนี่ยไม่ใช่แค่การรวบรวมบทความวิชาการ แต่เป็นบันทึกทางปัญญาที่แท้จริงของการ เอ่อในการเผยแพร่ให้เห็นถึงการปะทะกันของกระบวนทัศน์ระหว่างศาสตร์ที่แตกต่างกัน หนังสือเล่มนี้ครับตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อเดือนกรกฎาคม สองห้าสี่หนึ่ง โดยมูลนิธิโตโยต้าแห่งประเทศไทย และโครงการจัดพิมพ์คบไฟ ซึ่งสะท้อนถึงวิกฤตการณ์ด้านทรัพยากรที่สังคมไทยเนี่ยเผชิญอยู่ช่วงของทศวรรษ สองห้าสามศูนย์ หนังสือเล่มนี้นะครับประกอบไปด้วยงานของวิจัยของศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยศสันตสมบัติ นักมนุษยวิทยา และวิพากษ์วิจารณ์การโต้ตอบของศาสตราจารย์ดอกเตอร์ของอัมมารสยามวาลา เป็นนักเศรษฐศาสตร์ หนังสือเล่มนี้ครับมีผู้เขียนเนี่ยสองท่านด้วยกันที่กล่าวไปข้างต้น พวกเขาเนี่ยมีความคิดที่คนละขั้ว คือเริ่มจากท่านแรกนะครับ ก็คือศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยศสันตสมบัติเนี่ยเป็นนักมนุษยวิทยา ประวัติและภูมิหลังของเขาเนี่ยคือเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาของสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สำเร็จการศึกษาด้านปริญญาเอกด้านมนุษยวิทยาจาก University of the California มีความสนใจในทางด้านวิชาการหลากหลายเช่น ความหลากหลายทางชีวภาพ ป่าชุมชน และภูมิปัญญาของท้องถิ่น มนุษยวิทยาทางด้านการเมืองและมนุษยวิทยาสิ่งแวดล้อมเนี่ยแรงบันดาลใจในการเขียนของดอกเตอร์ยศเนี่ยคืองานเขียนในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นความพยายามของมนุษยวิทยาผู้นี้ในการนำเสนอว่าวิวาทะเกี่ยวกับปัญหาความขัดแย้ง และการแย่งชิงทรัพยากรโดยมีจุดมุ่งหมาย เพื่อขุดลึกไปถึงรากฐานของปัญหา สิ่งที่ผูกพันกับวิธีคิดกระบวนทัศน์ และวิธีมองปัญหาถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติที่ถูกครอบงำโดยเศรษฐศาสตร์กระแสหลัก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า นีโอคลาสสิก บทความของท่านมาจากโครงการวิจัยของสำนักงานกองทุนสนับสนุนด้านวิจัยคือ สกว ในโครงการจินตนาการสู่ปี สองพัน เพื่อผลักดันในสังคมไทยเนี่ยไตร่ตรองถึงสถานะของวิชาความรู้ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัมมารสยามวาลา นักเศรษฐศาสตร์ ประวัติของเขาเนี่ยคือเป็นนักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำของไทยและก็ผู้เชี่ยวชาญเรื่องข้าว สำเร็จศึกษาปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยลอนดอน และปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เคยเป็นอาจารย์เศรษฐศาสตร์ที่มาที่มหาวิทยาลัยเยล และศาสตราจารย์พิเศษของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก่อนที่เขาเนี่ยจะลาออกหลังเหตุการณ์ หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า เคยดำรงตำแหน่งประธานสภา เอ่อ สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาของประเทศไทย หรือ ที ดี อาร์ ไอ ระหว่างปีของ สองห้าสามสาม ถึง สองห้าสามแปด ค่ะ บทบาทในหนังสือ บทบาทของท่านเนี่ยคือการวิพากษ์งานเขียนของดรยศสันตสมบัติ โดยชี้ให้เห็นว่าภาพการ์ตูนที่ดรยศเนี่ยวาดขึ้นเนี่ยเกี่ยวกับวิชาของเศรษฐศาสตร์เนี่ยนั้นมีความบิดเบือนไปจากความเป็นจริง ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาพูดถึง ถึงจุดเด่นและประเด็นสำคัญที่น่าสนใจของหนังสือเล่มนี้กันนะคะ คืออันดับแรกเนี่ยคือสาเหตุแห่งความเงียบและวงจรอุบาท ดรยศสันตสมบัติเนี่ยเสนอว่าวิวาทะเกี่ยวกับการขัดแย้งและการแย่งชิงทรัพยากรมักจบลงด้วยความเงียบ และความรุนแรงปะทะขึ้นใหม่จากปัญหาอย่างไม่จบไม่สิ้น สาเหตุหลักเนี่ยครับมีประมาณ สาม ประการด้วยกัน ประการแรกเนี่ยคือโครงสร้างทางสังคมการเลือกเมืองแบบอำนาจนิยม คือไม่ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ส่วนประการที่สองเนี่ยคือการครอบงำเชิงกระบวนการทัศน์ของเศรษฐศาสตร์กระแสหลักหรือ นีโอคลาสสิก กำหนดทิศทางและก็นโยบายของการพัฒนาของประเทศ ประการสุดท้ายเนี่ยคือการเจริญเติบโตของความเขลาในสังคมไทย ก็คือการไม่เชื่อของภูมิปัญญาของชาวบ้าน และเน้นในความรู้ของด้านของตะวันตก ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงวิวาทะหลักของ สี่ ประเด็นด้วยกัน ดรยศเนี่ยสรุปว่าวิวาทะที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเนี่ยออกเป็น สี่ ประเด็นหลักก็คือวิวาทยกหนึ่งเนี่ยคือคนกับป่าเนี่ยอยู่ อยู่ร่วมกันโดยหรือไม่ รัฐเนี่ยมองว่าชาวบ้านเนี่ยทำลายป่าไม้ และต้องขับไล่ออกจากพื้นที่ป่าสงวน แต่การศึกษาทางวิชาการเนี่ยพบแล้วว่าการทำลายป่าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมาจากนโยบายของรัฐเช่น การสัมปทานไม้และการส่งเสริมพืชพาณิชย์เพื่อการส่งออก ต่อมาวิวาทยกสองเนี่ยคือการจัดการทรัพยากรแบบรวม เอ่อ แบบรวมศูนย์กับการกระจายอำนาจที่สู่ เอ่อ ชุมชน เสนอรูปแบบป่าชุมชน ซึ่งมีการจัดการบนพื้นฐานของสำนึกของผูกพันทางศีลธรรม และความเชื่อ เช่นว่าผีขุดน้ำ ดอนปู่ตา เอ่อ โดยเน้นว่าผู้ปกป้องป่าเท่านั้นนะครับ จึงจะมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ซึ่งแตกต่างจากรูปแบบของทางราชการ ต่อมาเนี่ยเราจะพูดถึงวิวาทยกของสาม ความลักลั่นขัดแย้งระหว่างกฎหมายประเพณีชี้ว่ากฎหมายป่าไม้เช่นพรบป่าไม้ สองสี่แปดสี่ เนี่ยที่รัฐเนี่ยอ้างสิทธิ์เหนือว่าทรัพยากรธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยขัดแย้งกับจารีตประเพณีของชาวบ้านมาแต่โบราณ จึงมีการเสนอร่างพรบป่าชุมชนฉบับประชาชนที่ยอมรับสิทธิมนุษยชนครับ ต่อมาเนี่ยเราจะมาถึงวิวาทายกที่สุดท้ายก็คือภูมิปัญญาชาวบ้านกับการจัดสรรทรัพยากรแบบตะวันตก ชูประเด็นว่าปราชญ์ชาวบ้านและความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยที่ถูกมองว่า ที่ถูกมองข้ามจากวิธีคิดแบบตะวันตกที่มองว่าทรัพยากรเนี่ยเป็นเพียงสินค้าที่แสวงหากำไรในระยะสั้น ต่อมาเราจะมาดูในเกี่ยวกับวิพากษ์ของมนุษย์เศรษฐกิจ นี่คือแบบส่วนที่น่าสนใจที่สุดของดรยศซึ่งพุ่งเข้าไปถึงมิจฉาทิฐิของเศรษฐศาสตร์กระแสหลักที่สี่ประการ หนึ่งเลยคือการมองโลกและธรรมชาติแบบแยกส่วน มองมนุษย์เป็นผู้กระทำที่แยกส่วนจากธรรมชาติและมองมาและมองธรรมชาติเนี่ยเป็นเพียงสินค้าที่มีคุณค่าเมื่อมีการซื้อขายในตลาด สองเนี่ยคือการเน้นอุดมการณ์บริโภคนิยมปัจเจกบุคคลนิยม มองว่ามนุษย์เนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยเป็นปัจเจกที่แสวงหาถึงผลประโยชน์สูงสุดและเชื่อว่าสิ่งที่ผู้บริโภคเลือกคือสิ่งที่ดีที่สุด โดยดรยศเนี่ยอ้างอิงถึงฟรอยด์ในการชี้ว่าความต้องการเกิดจากจิตไร้สำนึกและไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมอไป ปัจจัยต่อไปคือปัจจัยที่สามคือปัญหาของการผลิตและการเจริญเติบโตอย่างไร้ขีดจำกัด อ้างชูมาเกอร์ว่ามนุษย์เนี่ยหลงผิดถึงการแก้ไขปัญหาทางด้านการผลิตได้แล้วว่าทั้งที่ยังคงล้างผลาญต้นทุนธรรมชาติอย่างรวดเร็ว ประการสุดท้ายเนี่ยคือจะสร้างความชอบธรรมให้แก่ระบบอำนาจนิยม การเจริญเติบโตทางด้านธุรกิจถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างความชอบธรรมให้รัฐเนี่ยมุ่งอำนวยความสะดวกของภาคอุตสาหกรรม โดยละเลยถึงภาคเกษตรกรและคนส่วนใหญ่ ต่อมาเนี่ยเราก็จะพูดถึงข้อโต้แย้งวิวาทะระหว่างของผู้เขียน การโต้ตอบกันระหว่างของดรยศกับดรอัมมาเนี่ยสะท้อนถึงปะทะกับทางปัญญาอย่างถึงแก่นดังนี้ก็คือดรยศเนี่ยในบทบาทเนี่ยคือใช้เรื่องเล่าทางด้านจิตวิญญาณของชนพื้นเมืองของจาวอนณเนินเขาของกูรัตบา เพื่ออธิบายว่าวิธีคิดของชาวจาวอนที่เห็นในผืนดินเนี่ยคือเลือดเนื้อจิตใจของวิญญาณของบูลาเนี่ยก็คือพระเจ้า นั่นแตกต่างโดยสิ้นเชิงกับวิธีคิดของบริษัทเหมืองแร่ที่คิดว่าเอ่อที่คิดเดียวกันว่าคือทองคำและดรยศเนี่ยถามย้ำว่าคุณเนี่ยจะตีราคาพระเจ้าเนี่ยเป็นเงินสักเท่าไหร่กัน ท่านเนี่ยย้ำย้ำว่าไม่ได้แบบวิจารณ์นักเศรษฐศาสตร์เป็นรายบุคคลแต่ต้องการทบทวนว่าหลักพื้นฐานของนีโอคลาสสิกเป็นยังไง ต่อมาดรอัมมาเนี่ยในบทวิจารณ์เนี่ยเขาได้โต้แย้งดรยศว่าภาพการ์ตูนที่เกี่ยวกับวิชาเศรษฐศาสตร์และเรียกร้องให้ดรยศเนี่ยระบุแหล่งที่มาแนวคิดที่วิจารณ์ให้ชัดเจน ท่านได้ชี้แจงว่าตลาดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับความเป็นธรรม กลไกตลาดเนี่ยมีไว้เพื่อประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรอย่างจำกัด ไม่ได้มีไว้เพื่อให้ความเป็นธรรม ถ้าต้องการความเป็นธรรมเนี่ยก็ต้องใช้มาตรการอื่นเข้ามาแทรกแซง ต่อมาเนี่ยคือการมีเหตุผลเป็นแค่สมมุติฐานเบื้องต้น นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยใช้สมมุติฐานการมีเหตุผลของมนุษย์หรือ working hypothesis เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีไม่ให้เราเนี่ยมักง่ายประณามพฤติกรรมของคนอื่นว่าโง่หรือถูกมอบมอม ความเงียบเกิดจากคนละระนาบความจริง ดอกเตอร์อัมมารเนี่ยสรุปว่าวิวาทะเนี่ยไม่ได้นำไปสู่ถึงความเข้าใจ เพราะว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างพูดจากันในคนที่ระนาบของ ดอกเตอร์เนี่ยยศเนี่ยสนใจเกี่ยวกับนิยายและปีศาจของวิทยาที่สร้างหลักจริยธรรมในหัวใจผู้คนส่วนตนเองเนี่ยสนใจในด้านของตรรกะและข้อเท็จจริงในโลกของภายนอก ต่อมาเนี่ยผมเนี่ยก็จะมาพูดถึงประเด็นและคุณค่าที่ผมเนี่ยได้อ่า เอ่อ ผู้อ่านเนี่ยได้รับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยมอบประโยชน์ให้ เอ่อ แก่ผู้อ่านเนี่ยก็คือ ได้ตระหนักถึงรากเหง้าปัญหาของ เอ่อ ผู้อ่านเนี่ยจะได้เห็นว่าวิกฤตของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีรากฐานมากกระบวนทัศน์การพัฒนาที่เน้นถึงการเติบโตของทางเศรษฐกิจเป็นหลัก ต่อมาคือการวิพากษ์ทางปัญญา หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบแนวคิดและนโยบายที่รัฐเนี่ยใช้ในการขับเคลื่อนประเทศ โดยเฉพาะแนวคิดถึงเรื่องทุนนิยมและ เอ่อ บริโภคนิยม ต่อมาคือการยกย่องศักยภาพท้องถิ่น เน้นย้ำว่าคุณค่าและความสามารถของชุมชนท้องถิ่นในการจัดสรรทรัพยากรอย่างยั่งยืนเนี่ย โดยอ้างอิงจารีตประเพณีและก็ภูมิปัญญา ต่อมาเนี่ยก็คือแบบอย่างของ อ่า สนทนาเนี่ย ก็คือผู้อ่านเนี่ยได้เห็นถึงแบบ แบบอย่างของวิวาทะทางด้านวิชาการที่เข้มข้น รุนแรงทางด้านความคิด แต่ยังอยู่ในภายใต้ของกรอบปัญญาชนที่ต้องการแสวงหาทางออกให้กับสังคม ท่านผู้ฟังครับ หนังสือนิ อ่า นิเวศวิกฤตเนี่ยความรู้กับวิวาทะเนี่ยคือไม่ได้เป็นคำตอบสำหรับ อ่า สำเร็จรูป แต่ให้คบเพลิงส่องแส เอ่อ ส่องความมืดทางปัญญาแก่เราทุกคน ตลอดการ การที่ผมนำเสนอมาเนี่ยเราเนี่ยได้เห็นแล้วว่าวิกฤตเนี่ยไม่ได้จากการแค่ตัดต้นไม้ทำลายป่า แต่มาจากสงครามกระบวนทัศน์ระหว่างมนุษย์เศรษฐกิจที่เชื่อในตรรกะและประสิทธิภาพของตลาดกับจิตวิญญาณแห่งธรรมชาติ ที่เชื่อในจริยธรรมและนิยามของ พระเจ้า ดอกเตอร์อัมมารเนี่ยสรุปได้น่าสลดใจในหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ว่าการวิวาทะนี้เงียบเนี่ยลงเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยคุยกันในระนาบของความจริง ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ภารกิจทางปัญญาที่แท้จริงเนี่ยของเราเนี่ยวันนี้คือการทำให้ความเงียบนี้นะมันสลายออกไปและทำให้ สองระนาบนี้เนี่ยกลับมาสนทนากันใหม่ได้อีกครั้ง ผมเนี่ยจะฝากคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ก็คือว่า เอ่อ ในยุคปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยกำลังผลักดัน บี ซี จี Economy เนาะ การพัฒนาที่ยั่งยืน การวัดมูลค่าของคาร์บอนเครดิต เราเนี่ยกำลังมองว่า เกำลังมองโลกด้วยแว่นตาของใครกันแน่ หนึ่งเลยคือเราเนี่ยกำลังยอมจำนนต่อมนุษย์เศรษฐกิจที่พร้อมจะตีตาราคาป่าชุมชนให้เป็นตัวเลขของกำไร โดยการทำทุกสิ่งเนี่ยให้กลายเป็นสินค้าทางตลาด ไม่เว้นแม้แต่อากาศและคาร์บอนหรือไม่ สองเนี่ยคือ เอ่อหรือเราเนี่ยกำลังจะค้นหาว่าจิตวิญญาณแห่งธรรมชาติที่ดอกเตอร์ยศเนี่ยได้เรียกร้องไว้ว่าเพื่อให้สิทธิและศีลธรรมของชุมชนท้องถิ่นเนี่ยกลับมาอยู่เหนือของตรรกะของทุนนิยมได้จริงหรือไม่ และที่สำคัญที่สุดครับคือเราเนี่ยจะสลายความเงียบได้เนี่ยคือที่เกิดจากการพูดบนระนาบเดียวกันเนี่ยได้อย่างไร ก็คือเราเนี่ยจะสร้างภาษาใหม่ที่นักเศรษฐศาสตร์เข้าใจและคุณค่าของพระเจ้า และนักมนุษยวิทยาเนี่ยเข้าใจถึงประสิทธิภาพของการจัดสรรทรัพยากรเนี่ยได้อย่างไร หากเราเนี่ยไม่ตอบคำถามนี้ให้ได้เนี่ยสังคมก็จะยังเผชิญกับวงจรแห่งความเงียบที่นำไปสู่ถึงความรุนแรงอย่างไม่จบไม่สิ้น ผมเนี่ยอยากจะชักชวนและทุกท่านเนี่ยให้เข้ามาฟังและลองอ่านหนังสือเล่มนี้จริงๆครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ